ครับสำหรับไอซ์เผื่อใครอยากจะเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้เนี่ยครับมาเสร็จอ่ะถ้าเรากด skill สามครับเห็นไหมมันจะเป็นขังนะครับพอขังเสร็จแล้วเนี่ยทั้งบอสทั้งมอนจะออกไม่ได้ครับเสร็จแล้วกดนะครับ skill สี่ Storm Gust ก่อนเลยครับวูบวูบอ้าว skill สองยิงไอบิซาดไปครับเออเออแล้วก็จบกันตัวแรกเบเทโอสตีมเฟอร์ไปเยี่ยงหายครับบอกเลย สุดไออาชีพนี้มีว่าดันนี่สบายมากนะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Blue Protocol Star Resonance นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงการทำค่าพลัง สามพันแปดร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ไปในการลงดันหาของทองนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขก็คือค่าอย่างต่ำคือ สามพันแปดร้อยแปดสิบ แต่ว่ามันจะต้องปลดอีก สอง วันก็ต้องรอ แต่ว่าเพื่อนทำรอไว้ก่อนได้นะครับ แพ็คไหนคุ้มนะครับ quest เหลืองแก้ปริศนายังไง ไกด์อาชีพ อ่า Ice mage สายน้ำแข็งเนี่ยที่หมีเล่นอยู่ อันนี้มีคนถามครับ เล่นง่ายฝุดๆ ทั้งขังทั้งจับ damage หมู่ damage เดี่ยวมีหมดนะครับ อ่าต่อไปวิธีดูอาชีพทุก stat ทุกอาชีพดูยังไงใช่ไหมครับ เน้น status อะไรกดขวาบนเลยครับคำสั่งที่สองนะถัดไปทางขวา เพื่อเป็นกับว่าติ๊กถูกไหมเห็นไหมจากอาชีพหมีคือไอน้ำ mage mage ใช่ไหมก็คือเห็นไหมมันจะติ๊กถูกแล้วก็คือเน้นค่า INT คริครับ เห็นไหมเขาจะมีบอกว่าถ้าเกิดเราเป็น mage สาย INT เนี่ยให้เน้นค่า INT คริ lucky lucky ก็ทำให้ติดคริครับ เน้นสามค่าแค่นี้พอ เพราะว่าบางทีเราสุ่มออกมาเนี่ย option บางอันเนี่ยมันจะมีเป็น lucky เห็นไหมมีเป็นเอ่อเวอร์เซอร์อย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูครับ เราก็พยายามสุ่มออฟให้ตรงกับเราอย่างเงี้ย lucky อันเนี้ยถูกนะ mastery อันเนี้ยหมีไม่ตรงเดี๋ยวหมีต้องไปรีออกนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยถูกต้องที่สุดเลยนะ lucky คีคีโอ้อันนี้ติดคีทุกดอกเลยครับดีครับ ประมาณนี้นะ เราเอาอันนี้เอาไปดีเลยแต่ใส่ไปก่อนไม่เป็นไรดันค่าพลังไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการทำค่าพลัง สามพันแปดร้อยแปดสิบ เพื่อที่จะไป หาของทองใช่ไหมครับอันดับแรกคือให้มาตรงหมีก่อนเลยนี่ตรงจุดหมีนะครับ เนี่ยเจ้าร้านอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเพื่อนๆฟาร์มของเนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าฟาร์มจากม่วงจากที่นี่ถูกไหมเนี่ยอันเนี้ยจุดสำรวจเครื่องจักรนะครับ พอเพื่อนๆไปเสร็จเนี่ยก็ลงดันแต่ว่าอาวุธมัน drop ค่อนข้างยาก แต่มันจะได้ของพวกม่วงที่เราแบบอาจจะมีแล้วใช่ไหมวิธีได้ของม่วงซ้ำเอาไปทำอะไรก็เอาไปย่อยครับ อันนี้แรกอุปกรณ์เราต้องย่อยตรงนี้ก่อนครับนี่ ขออนุญาตพาไปรีไซเคิลเอ่ออุปกรณ์นะครับ ถ้าเรามีของม่วงที่ซ้ำแล้วให้กดย่อยเลยครับ นี่เห็นไหมอย่างของหมีซ้ำแล้วเห็นไหมมันจะได้เจ้าตา อ่า Ori Shard มานะครับ ซึ่ง Ori Shard เอาไว้ผสมของ ก็คือเอาง่ายๆสรุปก็คือย่อยของแล้วไปแลกของที่เราไม่มีนะครับ อย่างไอของที่ drop ยากๆเนี่ยอาวุธอย่างเงี้ยเนี่ยหมีลงไปยี่สิบกว่าครั้งก็ไม่ drop นะหมีก็เลยแลกเลยเสื้อ แล้วก็แหวนครับที่เราต้องแลกสามอย่างนี้เอออันนี้อยู่ที่เพื่อนๆขาดนะอะไรขาดก็จัดไป แต่ว่าเดี๋ยวพอเราปลดเลเวลเนี่ยตอนสามสิบขึ้นไปเนี่ยมันจะใส่ของได้เห็นปะสามสิบ สามสิบห้าตอนนี้พลังมีอยู่สามพันเจ็ดร้อยแต่ว่าพรุ่งนี้ปลดเลเวลน่าจะสามสิบหมีก็จะใส่แหวนได้ถูกปะหมีก็ไปลงดันถ้าเกิดสมมติหมีได้ก็ดีไม่ได้หมีก็แลกแหวนตรงนี้ครับนี่เห็นนะเขาใส่ข้างหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ย่อย แล้วพอแลกเสร็จแล้วทำไงใช่ไหมครับให้กดคำว่าตีบวกครับผม นี่มาที่ Maxim นะครับกดสร้างอุปกรณ์ใหม่นี่คือการตีบวกเราก็ต้องไปหาหินครับวิธีหาหินเจ้า เอ่อ Reforging Stone หาจากร้าน Honor Coin นะครับแล้วก็อันนี้จากดันอันที่สองจากดันที่เราไปลงอยู่แล้วศูนย์แรกซึ่งศูนย์แรกนี่ยังแลกไม่อ๋อศูนย์แรกแรกนะอันนี้มันใช้โอ้โหมันใช้เงินเติมอ่ะแพงมากครับขายโคตรแพงเลยอันนี้ยังไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดเป็นสายสุลต่านรีบก็จัดไปนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนร้านลับยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะรอเลเวลสี่สิบเปิดร้าน Honor Coin สามารถแลกได้เห็นปะ แค่นี้ครับสรุปก็คือถ้าอยากพลัง สามพันแปดร้อยแปดสิบ เอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือให้ลงดันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ลงดันม่วงอ่ะที่หมีบอกอ่ะเออเสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติของม่วงอะไรขาดก็แลกเอาครับใส่ให้ครบเสร็จแล้วก็ตีบวกให้ max แค่นี้ครับยังไงก็พลังก็เกินเสร็จแล้วเราหาของทองจากไหนแน่นอนครับดันที่เดิมเลยแต่ว่าเราจะต้องพลัง สามพันสามร้อยแปดสิบ นะครับไม่งั้นมันจะไม่ปลดเงื่อนไขนะครับ เอาเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปนะครับ ต่อไปมันก็จะมีเงื่อนไขแบบนี้เราก็ใส่ของทองครบแล้วก็ทำของไปเรื่อยๆแค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้วง่ายๆง่ายๆแต่กินใจ ตอนแรกหมีว่าจะไม่ทำนะแต่ว่าเห็นมีมีมีคนบอกว่าเดี๋ยวหมีเล่นแล้วเดี๋ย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 วหมีเลิกใช่ไหมก็เดี๋ยวทำคอนเทนต์จบให้แล้วกันจบเสร็จแต่ว่าหมีก็ไปนะถ้าเกิดสมมติมันไม่มีอะไรทำแล้วจะให้หมีทำอะไรอะใช่ปะเนี่ยครับมันจะมีในส่วนดันเนี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะนี่ drop หินตีบวกครับแล้วก็นี่รวมได้ เนี่ยเราสามารถเอ้ยเล่นได้หรือเปล่าวะนะหนึ่ง ability อ๋อน่าจะได้แหละอ่าเข้าไปเล่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีดันที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ยครับอันนี้ก็ อันนี้แหละหาของม่วงนะครับเผื่อใครอยากจะหาก็หาได้เนี่ยครับ Goblin Lair ตรงนี้เลยครับ เห็นป่ะถ้าเกิดเราจะหาของทองเห็นป่ะเราจะต้องมีคันเงื่อนไขคือ ability คือค่าพลังเรา สามพันแปดร้อยแปดสิบ เราต้องทำตรงนี้ครับพอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดลงกับบอทก็กดเดี่ยวกับคู่เห็นป่ะแต่ว่าตอนนี้ยังลงไม่ได้เพราะว่าเขาบอกบอกว่าเราจะต้องผ่าน อ่ารอเวลาสองวันก่อนเห็นป่ะมันจะขึ้นแจ้งครับรอสองวันก่อนแค่นี้ครับวิธีการทำพลังสามร้อยแปด สามพันแปดร้อยแปดสิบเพื่อที่จะหาของทองก็จบเพียงเท่านี้ครับ กด master ไม่ได้รอสิบหกวันก็จะเป็นของแดงอ่ะมีว่าคงจะต้องทำค่าพลังพันแปดพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตามสูตรเกมนะ อ่ะจบเรียบร้อยในส่วนการฆ่าดันพลังแล้วก็การหาของทองนะครับผมเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดไล่ไปเลยแล้วกันนะ อ่า quest เหลืองอ่ะ quest เหลืองบางทีมันให้แก้ปริศนาใช่ปะให้เพื่อนๆกดที่ quest ซ้ายกลางครับ อ่ะเดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูนะแล้วเพื่อนๆก็กดคำว่าปริศนาตรงขวาล่างแค่นั้นเองอันนี้คือคนติดแล้วก็เดินหาไม่มีทางเจอมันต้องไปกดตรงนี้นะครับ อ่าเป็นในส่วนเรื่องอะไร แพ็คไหนคุ้มหรอ คือจริงๆหมีว่ามันอยู่ที่เพื่อนๆมีงบอะเออ ถ้าจะเติมก็เติมได้แต่หมีไม่ได้เติมเลยนะใหญ่เกมเนี้ยมันเน้นแฟชั่นเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดจะเติมจริงใช่ปะก็จะมีคุ้มก็คือเติมคูณสองนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนอะไร ถ้าทำมีนะ เล่นกะ ถ้าเกิดจะเติมไม่งบไม่เยอะ เติมรายเดือนครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้ามีงบเยอะก็เติมคูณสองแค่นี้ครับจบแล้ว ถ้าทำมีนะรายเดือนก็โอเคแล้วเกมเนี้ย เกมมันไม่ได้แบบเน้นเติมอัดกันทีเดียวนะ เออ อ่าต่อไปเป็นในส่วนรีวิวไกด์อาชีพไอซ์นะครับผมก็สามารถกดเลือกได้เผื่อใครจะเล่นกดขวาบนคำสั่งที่สองกดคำว่าเลือกอาชีพนะครับไกด์ Frost Mage นั่นเองไกด์หมีมันจะมีสองสายสายลำแสงกับสายไอเคิลหมีเล่นสายลำแสงนะเออหมีว่า damage ยิงหมูมันแรงดีอะเอออ่าต่อไปเป็นในส่วน skill นะ skill หมีอัพยังไงบ้างเผื่อใครจะไปเล่นก็อัพตามได้เลยนี่มีอัพมาฝั่งซ้ายหมดเลยนะนี่เพราะว่าเราจำเป็นต้องปลดเจ้า Frost เอ่อ Explosion ตรงนี้ครับมันจะปลดเพิ่มเยอะแต่ว่ามันจะมีในส่วนการเพิ่ม stack เนี่ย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 อันนี้อันนี้ดีอันนี้เป็นเพิ่มเพิ่มความเร็วธรรมชาติการฟื้นฟู Frost Energy Frost Energy คือไอ้ลูกกลมๆที่อยู่ข้างๆอ่ะเราจะสามารถ stack แล้วก็ปล่อยได้ Limit เอ่อ Mighty Ice คือเป็น skill เอ่อที่มันจะเป็นแบบเราเก็บค่า max เพิ่มได้ก็ทำให้เรากดน้ำแข็งออกรัวๆได้ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เผื่อใครจะเล่นนะเดี๋ยวมันก็จะมีแบ่งสายนะครับเนี่ยเนี่ยไอเลเห็นไหมอันนี้ก็จะยิงเป็นฉีดครับฉายลำแสงแล้วก็ปีดแล้วแต่คนชอบมีเล่นสายอะไรใช่ไหมมีน่าจะเล่นขวาหมีอยากยิงลำแสงมากกว่าอันนี้ถ้าไม่ตายก็จะเป็นแบบไอซ์ตกลงมารัวๆอ๋ออ๋อไอซ์รัวๆครับแต่ว่ามันจะมีผสมท่าน้ำแข็งด้วยนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเออแต่ว่าอันนี้อลังการกว่าเยอะเลยว่ะเอาอันซ้ายต่อดีกว่าไหมเนี่ยลำแสงแต่ลำแสงแรงนะมีดู damage แล้วลำแสงแรงเพื่อนๆก็เลือกเอาสายแล้วกันมันก็ดีทั้งคู่อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับเน้น status อะไรสายน้ำแข็งฝั่งซ้ายเลยครับ INT อ่ะ cri แล้วก็ lucky เน้นสามค่านี้ INT ช่วยให้ยิงแรง cri กับ lucky ติด cri ครับแค่นี้ครับจบเรียบร้อยของใส่ของใส่ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละจบแล้วของพยายามเน้นอะไรคือ INT luck อ่าแล้วก็ lucky ครับเนี่ยเน้นไปอย่างเงี้ย cri cri สอง lucky สองหรืออะไรก็ได้พยายามเน้นทุกออฟนะครับถ้าออฟไหนที่เปิดมาสุ่มแล้วไม่ได้ตรงเราก็แค่ไปกดรีแค่นั้นเองครับหรือไม่ก็ทำอันใหม่ก็ได้อ่ามาดูส่วนท่าต่างๆนะครับก็บางท่าเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้นะครับก็ต้องรอเลเวลก่อนอ่าเพราะนั้นเอาไว้โจมตีบอสตัวเดียวครับหรือโจมตีมอนตัวเดียวก็ได้อันนี้ควรอัพนะครับท่านี้ก็ดีครับอันนี้หมีก็อัพนะแล้วก็ Blizzard ก็อัพ Meteor Storm ก็อัพนะครับแล้วก็ Maelstrom ก็อัพก็มีใช้หลักๆมีอยู่แค่เดี๋ยวอนาคตมันจะมีเปิดสองสายครับอันนี้เราก็อัพไปแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเออมี skill อัพขออนุญาตมารีวิวนะครับสำหรับไอซ์เผื่อใครอยากจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เออเนี่ยครับมาเสร็จอ่ะถ้าเรากด skill สามครับเห็นไหมมันจะเป็นขังนะครับพอขังเสร็จแล้วเนี่ยทั้งบอสทั้งมอนจะออกไม่ได้ครับเสร็จแล้วกดอะไรครับ skill สี่ Storm Gust ก่อนเลยครับวูบวูบอ้าว skill สองยิงไอบิซาดไปครับเออเออแล้วก็จบกันตัวแรกเบเทโอสตีเฟอร์ไปเยี่ยงหายครับบอกเลย ไออาชีพนี้มีว่าดันนี่สบายมากนะครับอ่ามีสรุปอย่างเรียบร้อยจบแล้วสำหรับเกมนี้อ่าก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากทำไกด์เกมอะไรนี้หรืออะไรก็บอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนตอนนี้หกเกมแล้วครับ